ตอนที่123ชื่อเสียงจอมปลอม หลินเว่ยเว่ยยังคงย้ำขอบเขตในการทำงานอีกรอบหลังมั่นใจว่าเขาจำได้ทั้งหมดแล้วนางก็ปล่อยให้เขาคุมงานก่อสร้างส่วนตัวนางก็ออกมาดูเกวียนเทียมวัวกับบัณฑิตหนุ่ม ระหว่างทางไปดูเกวียนเทียมวัวเจียงโม่หานก็อดถามไม่ได้ว่าตัวเลขที่เจ้าสอนหลิวเว่ยจือเหล่านั้นคงไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิดค้นเองใช่หรือไม่ เจ้าลองเดาสิหลินเว่ยเว่ยขยิบตาให้เขาอย่างขี้เล่น ส่วนเจียงโม่หานใช้มือข้างหนึ่งเขียนเลขอาราบิกตัวหนึ่งออกมาลักษณะเหมือนตัวเลขที่พวกผู้ใหญ่ใช้กันถ้าเด็กตัวแสบคิดออกมาเองจริงๆเช่นนั้นเขาก็ขอชื่นชมสติปัญญาของนางด้วยใจจริง แต่ถ้าไม่นางประสบพบเจอมาจากที่ใดคราวนี้ไม่ใช่ความรู้สึกอยากสอบสวนหรือหวาดระแวงแต่เป็นความรู้สึกสงสัย เวลาใกล้เข้าสู่ช่วงเที่ยงวันแล้วในตลาดค้าวัวจึงมีคนไม่มากวัวมีเพียง 2-3 ตัวและท่าทางผายผอมจนเห็นกระดูกทำให้ลูกค้าที่เข้ามาดูไม่พอใจมาก ส่วนล่อมีถึง 7-8 ตัวซึ่งพวกมันเป็นล่อที่ทำหมันแล้วทั้งสิ้น เจ้าพวกนี้มีแรงทำงานไม่เท่าวัวก็จริง แต่มันกินจุมากและให้กำเนิดล่อรุ่นต่อไปไม่ได้ด้วย ดังนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่จึงยอมเสียเงินอีกเล็กน้อยเพื่อซื้อวัวมากกว่าล่อ หลินเว่ยเว่ยเดินเข้าไปถามราคาวัวไม่กี่ตัวทั้งผอมทั้งแก่ราคาก็สูงจนน่าใจหายราคาถูกที่สุดอยู่ที่30ตำลึงส่วนล่อแข็งแรง1ตัวมีราคาอยู่ที่18ตำลึงเท่านั้น หลินเว่ยเว่ยไม่ลังเลจึงเลือกล่อสีน้ำตาลเข้มตัวหนึ่งมา นางบอกว่าล่อมีรูปร่างใกล้เคียงกับม้าร่างกายแข็งแรงและสวยงามกล้ามเนื้อได้สัดส่วนมีกำลังดวงตาอ่อนโยนและสดใสเหมาะกับนางมากเหลือเกิน หลินเว่ยเว่ยต่อรองราคาจนเหลือ16ตำลึงและเมื่อนำมารวมกับเกวียนแล้วก็มีราคาอยู่ที่20ตำลึง เมื่อใช้เกวียนเทียมล่อกลับมาที่ท่าเรือก็เป็นเวลาช่วงพลบค่ำพอเห็นเกวียนเทียมล่อแล้วดวงตาของหลิวเว่ยจือก็แทบจะโดนผูกติดกับมันทันทีเพราะไม่ว่าอดีตปัจจุบันหรืออนาคตบุรุษก็คล้ายกันทั้งสิ้นล้วนมีความหลงใหลในยานพาหนะอันเหนือจินตนาการสำหรับชาวบ้านธรรมดาทั่วไปแล้วเกวียนเทียมล่อคันหนึ่งก็ไม่ต่างอันใดจากรถยนต์แบรนด์หรู หลานสาวเจ้าซื้อจริงหรือนี่คือล่อไม่ใช่หรืออย่างไรท่าทางแข็งแรงกว่าม้าเสียอีกใครเป็นคนเลือกตาแหลมใช้ได้เลยหลิวว่ายจือเดินวนรอบเกวียนเทียมล่อ 2-3 รอบจากนั้นก็เอื้อมมือไปลูบขนอันมันเงาของล่อเบา ฮ่าฮ่า หลินเว่ยเว่ยปีนขึ้นไปบนเกวียนจากนั้นก็พูดกับหลิวว่ายจือพร้อมรอยยิ้มอาว่ายจือเลิกลูบได้แล้วท่านยังมีโอกาสได้เข้าใกล้เจ้าล่อนี้อีกเยอะมาเถิดถึงเวลาทดสอบทักษะการขับเกวียนของท่านแล้ว หลิวว่ายจือขึ้นไปนั่งประจำที่นั่งคนขับอย่างมีความสุขหลังสะบัดเชือกข้าวเบาๆแล้วเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่ายะ ทันใดนั้นล่อตัวสีน้ำตาลเข้มก็สะบัดหางของมันแล้วเริ่มก้าวเดินไปยังประตูเมืองอย่างมั่นคงหลังออกมาจากประตูแล้วหลิวว่ายจือก็เริ่มสะบัดเชือกข้าวแรงขึ้นล่อจึงเริ่มเปลี่ยนจังหวะมาวิ่งเหยาะแต่มันเคลื่อนตัวได้เร็วกว่าเกวียนเทียมวัวของหมู่บ้านด้านข้างมาก ช้าหน่อยช้าหน่อยเนื่องจากเกวียนเทียมล่อสมัยโบราณทำจากไม้ไม่ได้มีโชคครับเอาไว้รองรับแรงกระแทกแต่อย่างใดหลินเว่ยเว่ยจึงแทบล้มทับตัวบัณฑิตหนุ่มสวรรค์ถ้าเร็วกว่านี้ก็เกรงว่าอวัยวะภายในจะไหลไปกองผิดทิศทางเสียแล้ว หลิวเว่ยจือทำราวกับว่ากำลังขับรถสปอร์ตระดับไฮเอนจิตวิญญาณของเขากำลังโบยบินอย่างอิสระไม่พูดก็คงไม่ได้ว่าเมื่อนักเลงเกิดความจริงจังขึ้นมาก็ดูได้เรื่องได้ราวไม่น้อยเขาเพิ่งเรียนรู้การขับเกวียนได้ไม่นานแต่ดูมีแววมากหลังทำความคุ้นเคยกับมันแล้วหลิวเว่ยจือก็สามารถควบคุมเกวียนได้ดีและเกวียนก็เคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น เมื่อเกวียนเข้ามาในหมู่บ้านแล้วพวกเด็กที่เล่นอยู่หน้าหมู่บ้านต่างก็วิ่งมาหาเวลาเจ้าหนูน้อยเล่นกับสหายในมือของเขาจะไม่มีตะกร้าและที่ขุดดินซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญของคนดูแลให้อาหารกระต่ายหลายสิบตัวในสวนหลังบ้าน คนบนเกวียนคือพี่รองของข้ากับพี่โมหาร เจ้าหนูน้อยเห็นร่างคนบนเกวียนอย่างชัดเจน เขาจึงยืดอกด้วยความภาคภูมิใจแล้วก้าวขาอวบอ้วนจากนั้นก็พุ่งเข้าหาเกวียนเทียมล่อส่วนสหายที่เล่นอยู่ด้วยก็วิ่งตามหลังเขามาพลางจับจ้องล่อตัวสูงใหญ่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หลินเว่ยเว่ยอุ้มเจ้าหนูน้อยที่เดินเข้ามาใกล้ด้วยมือข้างหนึ่ง น้องสี่วันนี้เจ้าทำอันใดที่บ้านบ้าง เจ้าหนูน้อยอยู่ท่ามกลางสายตาอิจฉาของเด็กคนอื่นเพราะในขณะอยู่บนเกวียนเขาได้ลูบโน้นลูบนี้ดวงตาก็เปล่งประกายปักยิ้มไม่หุบหลังได้ยินเช่นนั้นเขาก็ฉีกยิ้มอย่างมีความสุขวันนี้ตัดหญ้าให้กระต่ายได้5ตะกร้าแล้วยังจับตั๊กแตนกับแมลงให้แม่ไก่พี่สามยังสอนตัวอักษรให้ข้าหลายสิบตัววันนี้อาหารกลางวันที่พี่ใหญ่ทำไม่อร่อยเท่าของพี่รองเลย เด็กน้อยเจ้าพูดเช่นนี้ไม่กลัวพี่ใหญ่ได้ยินหรือเมื่อเห็นคนในหมู่บ้านแล้วหลิวเว่ยจือก็รีบโบกมือทักทายชาวบ้านตั้งแต่ระยะไกลราวกับกลัวผู้อื่นไม่เห็นว่าตัวเองขับเกวียน เจ้าหนูน้อยทำหน้าทะเลนข้าพูดเรื่องจริงนี่ไม่มีสิ่งใดที่คนอื่นฟังไม่ได้หรอกพี่รองพี่สามบอกว่าตอนอยู่ในเมืองท่านทำปลาให้เขากินข้าโตถึงเพียงนี้แล้วยังไม่เคยได้กินปลามาก่อนเลย เจ้าทำตัวน่าสงสารให้มันน้อยๆหน่อยคูน้ำหรือแม่น้ำคงแห้งหมดแล้วเจ้าจะให้ข้าหาปลามาจากที่ใดหลินเว่ยเว่ยบีบแก้มโมบอนของอีกฝ่ายในที่สุดก็เริ่มมีเนื้อขึ้นมาแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จมาก หลิวเว่ยจือหันมามองพี่น้องคู่นี้แล้วหัวเราะท่าเรือน่าจะมีถ้าหลานอยากซื้อประเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะช่วยดูให้ดีหรือไม่ พอเจ้าหนูน้อยได้ยินเช่นนั้นดวงตากลมโตมีชีวิตชีวาก็หันมามองหลินเว่ยเว่ยด้วยความตั้งตารอทันทีดวงตาที่ดูเหมือนลูกสุนัขน่าสงสารคู่นี้จะทำให้หลินเว่ยเว่ยปฏิเสธได้อย่างไรนางจึงพยักหน้าแล้วว่ากล่าวว่าถ้าเจอปลาหลีหนักประมาณ2ชั่งก็ซื้อมาสัก 2-3 ตัวแช่ไว้ในน้ำมาด้วยเพราะเนื้อปลาจะได้สดใหม่และอร่อยกว่า หลิวเว่ยจือบังคับเกวียนมาที่หน้าบ้านตระกูลหลินเมื่อมองเข้าไปแล้วเห็นทุกคนทุกแห่งในลานบ้านเต็มไปด้วยผลไม้อบแห้งเขาจึงหัวเราะแล้วกล่าวว่าหลานสาวดูบ้านเจ้าสิไม่ว่างเลยถ้าเอาเกวียนเทียมล่อมาอยู่ในบ้านข้าก็รับประกันได้เลยว่าจะเลี้ยงให้เจ้าอย่างดี ได้เช่นนั้นก็รบกวนอาไหว้จือด้วยในเมื่อเขายินดีช่วยหลินเว่ยเว่ยจึงรับไว้ทันที นางหลงเข้าใจผิดว่าหลิวเว่ยจือรู้สึกขอบคุณที่ช่วยแนะนำงานดีๆให้แต่เจียงโม่หานก็มาเปิดโปงเสียก่อนแค่อยากสนองความต้องการของตนเท่านั้น หลินเว่ยเว่ยจึงหันไปมองก็เป็นอย่างที่คิดหลิวเว่ยจือเริ่มขับเกวียนเทียมล่อและคุยโวกับชาวบ้านว่าแน่นอนคุณชายหนิงเห็นข้าเป็นคนฉลาดมีความสามารถจึงพอใจในตัวข้ามากเขาไม่เพียงให้ข้าคุมงานก่อสร้างแต่ยังให้เกวียนเทียมล่อกับข้าคันหนึ่งด้วย ว่าอย่างไรนะพวกเจ้าคิดว่าเกวียนคันนี้เป็นของตระกูลหลินหรือฮ่าฮ่ารู้หรือไม่ว่าเกวียนเทียมล่อคันนี้ราคาเท่าไหร่30ตำลึงเชียวนะอย่ามองว่าบ้านตระกูลหลินทำงานยุ่งจนหัวหมุนและทำเงินได้มหาศาลสิ กล่าวถึงเนื้อแผ่นก็แล้วกันรู้หรือไม่ว่าตอนนี้หมูตัวเป็นราคาเท่าไหร่ราคาขึ้นมากกว่า30 e8 แล้ว ดังนั้นเนื้อหมูก็ขึ้นราคาเป็น 50-60 e8 แล้วด้วยเนื้อหมู 3-4 ชั่งสามารถทำเนื้อแผ่นได้แค่ชั่งเดียวแค่ต้นทุนก็ปาไป200 e8 แล้วนะ แม้ว่าเนื้อแผ่นจะมีราคาแพงแต่เงินเหล่านั้นก็ไปตกอยู่ที่ร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้หลังจากหักค่าแรงงานแล้วตระกูลหลินทำเงินได้แค่ 10-20 e8 เท่านั้น ดังนั้นรายได้ตลอดทั้งปีจะสามารถซื้อเกวียนคันนี้ได้หรือ นอกจากนี้พี่สะใภ้ตระกูลหลินยังต้องกินยาด้วยได้ยินหมอเหลียงบอกว่าส่วนผสมมีโสมคนกับเขากวางอ่อนซึ่งราคาแพงจนน่าใจหายแม้ตระกูลหลินจะขายเนื้อแผ่นกับผลไม้อบแห้งก็ยังเป็นหนี้ค่ายาหมอเหลียงอยู่เลย หลินเว่ยเว่ยพอใจต่อถ้อยคำของหลิวเว่ยจือมากเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของการประสบภัยแล้งครอบครัวอื่นไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำแต่นางกลับได้เงินก้อนโตเข้าบ้านทุกวันถ้าไม่โดนผู้อื่นจับจ้องก็แปลกแล้ว